สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ทรายจากจุฬาติวเตอร์นะคะ จะมาแชร์ข้อมูลดีๆ แล้วก็ตอบคำถามน้องๆที่สอบถามกันเข้ามาค่ะ มาติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ มีคำถามมาหลังไมค์ค่ะเกี่ยวกับ IELTS Band ห้า นะคะ ว่าเราสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้าง ต้องบอกก่อนค่ะว่า IELTS Band ห้า เนี่ยจัดว่าอยู่ในระดับพื้นฐานค่ะ สามารถที่จะใช้ในการทำงานได้การศึกษาต่อได้นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าจะสื่อสารได้ยังคงพื้นฐานอยู่นะคะ ทีนี้มันก็จะยังมีบางคณะค่ะ แล้วก็บางมหาวิทยาลัยที่รับ IELTS Band ห้า แต่ต้องบอกงี้ค่ะว่าจำนวนค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ตัวเลือกของเราเนี่ยน้อยตามไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะสมัครเข้ามหาวิทยาลัยหรือคณะบางคณะเนี่ยขอให้เช็คดีๆค่ะ ว่าเขาเนี่ยจะ IELTS ที่ band เท่าไหร่ แล้วเรามาเตรียมตัวกันค่ะ ให้มันมากกว่า ห้า ไปเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาติว iELTS กับเราที่จุฬาติวเตอร์นะคะ เรามี สาม แบบให้เลือกด้วยกันค่ะ แบบแรกเลยนะคะ จะเป็นคอร์สกลุ่มย่อยค่ะ ที่สอนสดโดยติวเตอร์ของจุฬาติวเตอร์และอาจารย์เจ้าของภาษา อันนี้เป็นการสอนแบบรับรองผลด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากจะเรียนออนไลน์ ก็จะมีคอร์สออนไลน์ที่สอนโดยครูหลิงด้วยค่ะ อันนี้เนี่ยน้องๆสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะคะ ว่าอยากจะเรียนแค่บาง part หรือว่าเรียนแบบ full course ทุก part เลยเป็นการรับรองผลเหมือนกันค่ะ และแบบที่สามนะคะเหมาะกับใครที่ตารางเวลาค่อนข้าง busy นิดนึงนะคะ ก็สามารถจะมาลงเรียนคอร์ส private หรือว่าตัวต่อตัวกับเราได้ค่ะ โดยที่น้องๆเนี่ยสามารถจะเลือกวันแล้วก็เวลาที่เรียนเองได้นะคะติวเตอร์ทุกท่านของเราเนี่ยจบการศึกษาขั้นต่ำปริญญาโทเลยค่ะ การสอบนะคะมีเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นนะคะ เลือกทางที่ดีที่สุดเลือกจุฬาติวเตอร์นะคะ